ครับคลิปนี้ก็จะพาท่านไปชมความสวยงามของทะเลสาบชูเซนจิ แล้วก็ภูเขาไฟนานไตและน้ำตกเคงอน การเกิดขึ้นของทะเลสาบชูเซนจิก็เกิดขึ้นจากการระเบิดหรือว่าการปะทุขึ้นของภูเขาไฟ ที่ชื่อว่านานไตแล้วก็พ่นลาวาลงมาปิด ทางน้ำนะครับทำให้เป็นเขื่อนธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นจากภูเขาไฟ นะครับ แล้ว เวลา น้ำจากทางเหนือนี่ไหลมามากๆมันก็ล้น แล้วเกิดเป็นน้ำตกเคงอนให้เราพวกเราได้ชม น้ำตกเคงอนก็เป็นน้ำตกที่สูง เกือบจะ100 เมตรนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก การเข้าถึงน้ำตกเคงอนนี่ก็ ชั้นแรกนี่ฟรีนะครับ ฟรี ส่วนชั้นต่อๆไปเราต้องลงลิฟต์ไป นะครับแล้วก็ไปชม ให้ใกล้น้ำตกมากที่สุด นะครับ มีชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ประมาณนี้แหละครับ ยิ่งลึกไปเท่าไหร่ก็เราก็ยิ่ง
น้ำตกมันอยู่ด้านหลังนะครับตะกี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันที่บริเวณของทะเลสาบก่อนจะตรงนี้
จะได้เห็นน้ำตกมาก ขึ้นเท่านั้นนะครับ ในคณะทัวร์ของพวกเรานี่ มี ทัวร์จาก สมาชิกทัวร์จากขอนแก่น2ท่านเท่านั้นนะครับที่ ไป ลงน้ำตก ครับ ขอโทษที่ลงลิฟต์ไปดูน้ำตกนะครับ ในชั้นล่าง ทำให้พลาดโอกาสไม่ได้กินปลาปิ้งที่แสนอร่อยเขาบอกว่าปลาปิ้งที่นี่อร่อยมากกินได้ทั้งตัวอันนี้เราก็พลาดโอกาส และเราก็เกือบจะ ตกทัวร์เพราะว่า <laughs> เราออกจากลิฟต์มาปรากฏว่าสมาชิกเขา
เราจะลงไปถ่ายน้ำตกด้านล่างนะครับ
ขึ้นรถกันหมดแล้วนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไป
ลงลิฟต์ไปโดยเสียค่าบริการคนละ
สะพานซินเกียวสะพานแดงนะครับ
150 บาท หรือประมาณ 500 เยน
ครับอันนี้ก็การบรรยายเกี่ยวกับน้ำตกนะครับค่าบริการลงลิฟต์150 บาท
อุทยานแห่งชาติเมืองนิโก้
ก็อยากให้ดู บรรยากาศที่เราถ่ายที่เป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นคลิปนะครับ พยายามจะเจาะให้ได้มุมที่สวยที่สุด
ครับเรา
อันนี้ก็กำลังเดินทางลาดเลื่อนลงไปหา
ใช้บริการของลิฟต์ <coughs> เพื่อที่จะไปชมน้ำตก
ชั้น ที่จะไปชมน้ำตกให้ใกล้ชิดที่สุดนะครับ
ชั้นล่างสุดนะครับ ราคาก็คนละ เท่าไหร่150 บาทนะครับ คิดเป็นเงินไทย
สวยงามมากครับ สูง 98 เมตรประมาณนี้นะครับ ก็เกือบ 100 เมตรนะ
ครับที่นี่ก็คือ
ขาดอยู่2 เมตรเอง
จุดชมวิวน้ำตกเคงอนนะครับ
ไกลมาจากนู่นแหละทะเลสาบ
เป็นน้ำตกที่สวยเป็นลำดับที่3 ของประเทศญี่ปุ่น
ซูเซนจินะครับ
ความสูงของน้ำตกนี้ก็ ประมาณ 80 เมตรนะครับ สวยมากจริงๆครับ
ในนิโก้นี่เขาบอกว่ามีน้ำตกถึง
อาจจะลงมาถึงที่นี่ได้จะต้องเสียค่าบริการ
48แห่งนะครับ
ลงลิฟต์มาคนละ 150 บาทครับ
หนึ่งในนั้นก็คือ น้ำตกเคงอนนี่แหละ แล้วก็เป็น1 ใน 3ของ
คือบริเวณที่เรา
น้ำตกของประเทศญี่ปุ่นที่สวยงามที่สุด
มาเก็บภาพน้ำตกเคงอนนะครับ ซึ่ง เป็นชั้นล่าง
เคงอนเคงอน
น้ำตกเคงอนเนาะ
เคงอน
พอดี ที่แล้ว
เคก้อนเคงอน ออกเสียงยังไงก็
บริเวณตรงนี้คือ
เขาสะกดด้วยตัว G G O N นะครับ
สูงที่สุด
มาถึงที่นี่ได้ก็ เดินทางจาก
โตเกียว
นาริตะมานี่ประมาณ3
นาริตะ
ชั่วโมง
มีการบอกบทกันด้วย
ใช้เวลาที่นี่ก็บอก 40 นาที
ค่ะ
เรามาถึงที่ได้ก็ลงลิฟต์มาครับมันก็ น้ำตกที่สวยมาก
ค่ะเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะอยู่ที่เมืองนิโก้เมืองมรดกโลกค่ะ
ใช่ครับ
ของญี่ปุ่นสุดยอดจริงค่ะสูงที่สุดและสวยที่สุด
ครับสวยงามมากครับ
เมืองนิโก้นะคะซึ่ง เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ เคงอนจะเป็น มรดกทางธรรมชาติ
ครับก็ขอจบ
โลกจะมอบไว้
ด้วยคลิปนี้แล้วครับ คลิปหน้าเราก็จะไป พาไปชม สะพานซินเกียวสะพานแดงและก็ศาลเจ้านะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม จนจบ สวัสดีครับ